สวัสดีครับ พบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัว วันนี้เราเสนอมีดโต้ฝรั่งนะครับ หรือเรียกว่ามีดคัตติ้งนะครับผม มาเชิญชมการทดสอบ มีดคัตติ้งฝรั่งกันก่อนนะครับ เชิญชมครับ
สร้างจากเหล็กคลัสเตอร์ทู Made in Germany
มีดคัตติ้งฝรั่งนะครับผม คัตติ้งหรือว่ามีดโต้ฝรั่งนะครับใบยาวสิบนิ้วสันห้ามิล นะครับคมกว้าง สองจุดห้า นิ้ว นะครับ คมเต้าเงากระจก นะครับมีทั้งหมดสามเล่ม ด้ามอยู่ที่ห้านิ้วนะครับไม้พยุงนะครับลายสวยนะครับ ลายสวยมากนะครับเล่มที่สองสวยมากลายสวยนะครับเสียพริกให้ดูนะครับ ลายไม้สวยมาก อันนี้ลูกมันครับอันนี้ไม่ใช่เนาะ เชิญชมการทดสอบกันก่อนครับ มีดคัตติ้งนะครับใบยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับผม สิบนิ้ว ด้ามอยู่ที่ห้านิ้วนะครับล็อกนิ้วมือด้วยนะครับผม ด้ามไม้พยุงลายสวยนะครับผมสันห้ามีน้ำหนักหกร้อยกรัม ฟันต้นไผ่ได้สบายเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม action เชิญชมการตัดตาไผ่นะครับ ตาไผ่นะครับต้องตัดเบาๆนะครับผม ไม่ต้องตัดแรง หนึ่งตาครับผม สองตาครับผม ตัดตาสุด เล่มที่หนึ่งครับ เล่มที่สองครับผม เล่มที่สามครับผม ทั้งสามเล่มนะครับ เสียขอเสนอราคาเล่มละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ จับกระชับมือนะครับ ล็อกนิ้วนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตาม ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ